Get the fuck out ลิขสิทธิ์เว้ย ยิดี เอาอีกรอบ ถ้ามีถ้ามีบุหรี่กูไม่ใช้แม่งเลย บุหรี่จริงด้วยโอเค ตรงนี้จะเป็นยังไง หนึ่งในหนึ่ง รักแม่งเลย โอเค เขาเรียกว่าความกล้าหรือศักดิ์ศรี ตีนะแต่กูไม่ยิงเข้าเบ้าตัวเอง ไม่เสียเลือดไม่เสียเนื้อ ทำ damage ใส่มึงได้กูฮิวใส่ตัวกูได้สองในสอง yes เขาเรียกว่าการเดิมพันเลยชีวิตคือการพนันครั้งที่ยิ่งใหญ่ ยอม เยี่ยม แต่ไม่มีบุหรี่ด้วยซ้ำ มึงจะจับล็อกกูใช่หรือไม่อ่ะเหี้ยมา อ่าเป็นหนึ่งในหนึ่งแล้วมึงก็ต้องจับล็อกกูใช่เลย เลยกูคิดไว้แล้วว่าไอ้กิน สมไหน ไอ้พวกไปศรัทธาในพระเจ้า ชื่อมันต้องมงคลเว้ย ในชื่อชื่อกูเนี่ยไอ้เหี้ยจีจี โอ้ Get the fuck เท่ากับว่า กูเสียของแค่อย่างเดียวคือแบบ ไปสิกูไม่เสียของ แต่มันเสียของเน้นๆเลยแถมทำเรื่องไม่ได้กูไม่ได้เลยสัตว์ มีแต่ไม่คอมโบมีปืน มีกระป๋องเอาไว้ชักซึ่งกูก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่ามึงทำได้ไง จึ๊กจึ๊ก จัดไป get the fuck ยิงนะ ได้เวลากับการตัดสิน ชีวิตคือการพนันครั้งที่ยิ่งใหญ่ ปาใส่ยิน เออ มันจบแล้ว มันจบแล้วอนาคิน ข้าอยู่สูงกว่าเจ้า มันจบแล้วอนาคินนี่คือวันตายของเจ้า โอหังแน่จริงเข้ามา ข้าอยู่ เลยยังไม่ต้องถอยไม่มีชื่อสำรอง ไม่มีการชุบและคนในชั้นของแก ไม่มีการ จ้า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 กูรู้แล้วไอ้เหี้ยกูตามมาหนึ่งครั้ง รู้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  กูแทบจะไม่เสียเลือดไปแต่สักตาเดียว ตอนนี้อยู่ผมไม่สี่สิบ กุญแจไว้ล็อก แว่นขยายไว้จับ ล็อกสี่เทิร์น ทำ damage จัดเรียงยังไงวะนะไอ้เชี่ยมึงจัดเรียงด้วยโคตรทุเรศเลยแม่งไม่เห็นจะสวยเลย นี่มึงนี่มันควรไม่มีที่อยู่ในสังคม แว่นขยายมันหาปูป่ะ คุณได้ อืม เพื่อความแน่ใจที่เด็ก ขัดหรอ เอาใช้แค่นี้เถอะ จะเป็นกระสุนด้านก็ช่างแม่ ไม่สน เขาเรียกว่าการเล่นกับโชคชะตา yes นี่แหละที่เรียกว่าโชคชะตา เสีย เสียของไปสามชิ้น แต่แลกกับการทำ damage สองหัวใจถือว่าคุ้ม อ่ะยังติดอยู่เหรอ เอออ๋อลืมไปมันกักขังสองเทิร์น มันขยาย หังสึมาฮีหังหนึ่งสองสามสี่ สี่ในสี่อย่างนั้นเหรอ จัดไป หังสึมาเฮ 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 ของจริงนาฬิกาที่กูใส่อยู่ก็เรียกว่าของจริง แว่นที่กูใส่อยู่ก็เรียกว่าของจริง เออ ไม่ยอมให้เสียถึงเธอแบบเปล่าๆไม่ตายซะสี่ในสาม นี่แหละที่เราเรียกว่าการพนันครั้งที่ยิ่งใหญ่ เดี๋ยวถ้ามึงดูอีกรอบกูจะพัฒนาการมึงรอบ จากไปชีวิตคือการพนันครั้งที่ยิ่งใหญ่ ไอ้ เอ้ ต้องล็อกกู ใช้เลยจะใช้แรงขยาย ส่อง น่าสนใจนั่งใจเร็วๆหน่อยยินแม่ ยิงกูแน่เลย ยิงกูแน่เลยไอ้ยิน เออ กลับมาแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ย เอาอีกยังจะเสือกซองอีกไอ้เหี้ยเป็นโรคจิต ตอนนี้น่าจะสามใน สามสามในสองเหรอ ไอ้เหี้ยโอ้สามในหนึ่งแล้วไอ้เหี้ย ขอดู โอ้โหสามในศูนย์ไอ้เหี้ยแม่ กูเกลียดมึงไอ้เหี้ยแม่ เออ ชีวิต คือการพนัน ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยแม่นี่นี่ไอ้ชิ ไม่เราไปเคาน์เตอร์น้ำเอาไว้เด็ก จับมันหัวเลย กล้าทำกูขนาดนี้เลย สามในสอง ล็อกสิหาฟูไปไอ้เหี้ยล็อก อืม โอ้ย ยิงเข้าหัวตัวเอง อ่ะ เออ เชี่ยแม่งตอนนี้มันกลายเป็น หนึ่งในสอง เอาเป็น ยิงใส่มือ ขอเถอะเถอะ ดีนะที่กูไม่ใช้มีดอะอยู่กับพัฒนาการแล้วนะ ยังจะเสือกซองอีกเหรอ แล้วสุดไปมันเหลือหนึ่งนี่หว่า ไม่ โอ้โหมันชักกระสุนดิโอ้โหชิบหายแล้วกู ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นนะกูไม่เคยตาย มันสีอะไรวะสีเขียว กูไม่เคยตายเหี้ยอะไรทั้งนั้นเราก็ยังเต็มอยู่ กูยังลัคกี้เจ็ดสิบเจ็ดเว้ยไอ้เหี้ย อืมยังลัคกี้เจ็ดสิบเจ็ดเว้ยไอ้เหี้ยออร่ากูเต็มตัวใช่ เออ จะล็อกมึงให้เพลิน ขอไม่ขยายหน่อยได้ไหมเอาจะเอามาเนิร์ฟแม่งเนี่ยเออเรียบร้อยมึงเจอแน่อยู่เลย สี่ในสองมีโอกาสเยอะที่เราอาจจะยิงมันได้ แต่ก็มีโอกาสน้อยเหมือนกันที่เราจะยิงมันไม่ได้เพราะมันคือครึ่งเลยนะเว้ย ครึ่งต่อครึ่งแล้วกูจะสแกน เปิดเลยได้เนี่ย ตายสแกน ไปตายซะ เฮ้ยโดนขังเลยอ่ะ โดนขัง ต้องเชื่ออีกไหมเอาสักกี่อันไหม ตัด แม่งเลย ชีวิต เอาไหมมึงอะ ไอ้เหี้ยยัด มา ไอ้สัสมึงอะ หน้ากากกูเป็น เงินมา มีเงิน
อยู่กันตอนตอนนี้เราเราเราเช่าบูด้าอยู่กลางกรุงเทพพอดีว่าพรุ่งนี้แบบมีมีมีไปไปไหนด้วยกันหมดเลยตอนแรกว่าจะกลับแต่ก็อยู่นี่เอาเพราะนี่ต้องตื่นเช้าแล้ว
ที่เราไปมันไม่ไกลจากนี้มาก
เราเราต้องตื่นเช้ากันไม่มีอะไรวันนี้
เงิน การเงินดอลลาร์สลึงนี่อุ้ย เราไปซื้อมาม่ากินได้ทั้งทั้งชาติเลยนะเนี่ย เกิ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  ยอดรวมของจีจี โอ้โหย อุ้ยเงินยังเยอะเลย